หุยหุย โอ้ โหสตาร์บัคด้วยเหรอ อุ้ย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gukang Channel วันนี้เราจะมาทำคลิปปาร์ตี้คริสต์มาสกันที่บ้าน Gukang Gukang อะไรวะ
เล่นต่อสิโถ
พูดได้นานนะครูเก้า
เอามาตอนนี้
ตอนนี้
เรากำลังจะไปสำเพ็ง
เอ้ย
ไปซื้อของตกแต่งคริสต์มาสมาตกแต่งที่บ้านเพราะว่าวันที่ 25 เราได้อัญเชิญดวงวิญญาณทั้งหลาย <laughs> มาที่บ้านของเรานะคะ เป็นคล้ายๆตี้บอร์ดเกม
อืมแล้ว
แล้วก็กินหมูกระทะกัน แล้วก็จับของขวัญกันอะไรอย่างนี้
แล้วพี่ว่าจะซื้ออะไรบ้างวันนี้
ต้นคริสต์มาสแหละแน่ๆแต่กำลังคิดอยู่ชั่งใจอยู่ว่าระหว่างอันใหญ่กับอันกลางเพราะว่าอันใหญ่ก็แบบคนไม่ค่อยให้ความสำคัญหรอกว่าคนเข้าไปก็ แดกแล้วป่ะมึงแต่ว่าอันกลางก็น่ารักปุกปิกดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูก่อนว่าของจริงจะเอาไหนแล้วก็ของตกแต่งต่างๆอะไรอย่างงี้ costume ด้วยนี่ยังไม่ได้ของจับฉลากของขวัญเลย
เดี๋ยวไปเจอกันที่สำเพ็งนะคะ
เอเหมือนกูอะ 1 4 3 2 1 2 go เลย อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลย
นักร้องเสียงเพี้ยนหนึ่ง
เยโด ฝั่งนี้เต็มยังคะ เต็ม
ฮะ
ฮะ
เขาพูดว่าอะไรน้องโฟน
เขาพูดอะไรวะ ไอ้เหี้ยงงกูถามว่าฝั่งนี้เต็มยังว่าเนี่ย
<laughs> เออใช่อันไหนอันไหน
แล้ว ฝั่งนี้เต็มยังคะ กูบอกเต็มเหรอ แล้วสรุปเต็มหรือไม่เต็มคุณพี่ แต่แหละ
อันนั้น 360ใช่
36
อันนี้ ราคาต่อชุดครับ
ต่อชุดชุดหนึ่งก็คือหนึ่งอันอย่างเงี้ยเหรอ
ครับชุดหนึ่งเนี่ยมี1 2 3 4 5 6 7 8 บอลมีซันต้าอยู่ข้างใน
อันนี้ดีกว่าปะ เอาอันนี้ละกันค่ะ
ครับได้ครับ
ได้มาแล้วหนึ่ง
ผมครับ
ค่ะ ปะ นี่ น่ารักอะ เท่าไหร่วันนี้เอาแค่นี้ก็ได้มั้งกระดิ่งอะแล้วเดี๋ยวอันอื่นไปซื้อร้านอื่นนะนี่ไงดาวข้างบนหรือจะเอาดาวนี้ โอเค เอาอันนั้นละค่ะ อยากได้ป้ายคริสต์มาส อันนี้ก็คือไม่เหมือนกันใช่ป่ะคะ
แล้วเขาก็ให้เชือกมาด้วย เราก็จะร้อยก็ได้ ถ้าเราไม่ร้อยเราจะปิดตามกระจกก็ได้ค่ะ
อันนี้ก็ได้นะ ไปพอแล้วร้านนี้ พอปะพอแหละเนาะป่ะงั้นเรากลับกันเถอะ ไปสิ พอ เอาน้องวางมีต้นคริสต์มาสจิ๋ว แล้วก็ของประดับตกแต่งของอันใหญ่ช่วยแต่งด้วยนะโฟน โอ้ยทำไมประเทศไทยรถติดเลย เฮ้ยมึงอะหยอกไฟเลี้ยวบ้านมึงเก็บไว้ใช้หรอ
เฮ้ย
มึงเลี้ยวซ้ายไปก็ติดอ่ะ โอ้
อยากกินเหรอ
Tomorrow for sure.
แล้วตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะนี่เลยมีชุดธีมคริสต์มาสนะคะกับน้องปลาร้าแล้วเดี๋ยวมีซกเล็กกับตับหวานด้วยซึ่งข้างในคึกคักกันมากจะมีสองฝั่งนะคะตอนนี้มีฝั่งที่หิวก็คือตั้งชาบูอยู่แล้วก็อีกฝั่งที่ยังเกี้ยวกาดเล่นบอร์ดเกมกันอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะทุกคน นี่ป๊าป๊าก็แบบ เสื้อสีแดงด้วยนะเสื้อ เขาเป็นพ่อบ้านก่อนที่ทุกคนจะมาก็คือกวาดถูทุกสิ่ง นี่ทุกคนต้นคริสต์มาสที่เราไปซื้อมานะคะ ต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กเป็นไงบ้างสิ่งนี้แก้วนี้นี่อันเนี้ยน่ารักมาก วางความอย่างนี้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงวางอย่างนี้ได้ด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้น IG ให้ดูนะคะว่าเราช้อปปิ้งมาจากร้านไหนตอนนี้เสียงดังมากนี่พรมข้างหน้าที่เป็นธีมคริสต์มาสเราก็ได้มาจาก IG เหมือนกันเดี๋ยวเราจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งอย่า ไป
ไปบ้านนู้น
ตอนนี้ทุกคนจะไปชาบูกันแล้วฝั่งนี้คือเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเตรียมชาบูกันอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะมีจับฉลากด้วยนะคะตอนนี้ก็ปล่อยทุกคนแบบว่าสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบ bye
สวัสดีครับคุณมาทำอะไรครับวันนี้พาทัวร์บ้านหน่อยครับ
เขาพูดอยู่เขาอธิบายอยู่
อ๋อ ยังไงต่อครับ อันนี้โซฟาผมเหรอ อันนี้ผมชอบมากเลยใช่ไหมครับฉี่ไปแล้วเอาไปทางไหนต่อครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ3 2 1 ไป Last Christmas เดอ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 เฮ้ เฮ้ โอ้โห Merry Christmas อันนี้เค้กจากร้านประจำนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไอจีให้ไปกินกันเถอะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่การจับฉลากกันเลยนะ <laughs> เดี๋ยวกั้งจะจับฉลากแล้วก็ถ้าได้ใครคนนั้นก็เป็นคนจับต่อโอเคเฮ้ยตื่นเต้นอะจิม
คนที่แรกของขวัญ
อีแชม มาแล้ว ขาไก่กีฬาสีหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะมีการ์ดอวยพร ยังอีกหุยหุยหุย น่ารัก น่ารัก เฮ้ยขอบคุณค่ะเอาไปอีแชมป์ต่อเลย
พี่เบล กระเป๋าเหรอ
น่ารัก อุ้ยข้างในมีนี่ด้วย ไหนไหนสะพายหน้าสิสะพายหน้า เอามาเบลต่อ
ไม่เอานะ
เอา อ่ะแกะ อยากรู้ เอ้ย แพนด้า อุ้ยกล่องใหญ่มาก มึงอันยาว เซอร์ แพนด้า
เวลาไปสตูจะได้ห่ม
อ๋อ <laughs> มึง
พี่ตาล
ไปซื้อด้วยกันได้กันเอง อุ้ยปลาร้าจะหลับแล้ว
หลับแล้ว
หลับแล้ว ท่ามกลางเสียงวุ่นวาย หนึ่งสอง
พี่แมน
มึงแต่ของพี่แมน1,000 กว่านะพี่แมนบอก
แบงค์พัน
โอ้ย โอ้ <laughs> ทำไมของกูมันทำไม
ผมเป็นคนห่อเองอ่ะ
<laughs>
นะคะ อย่าบอกนะ อย่าบอก
อย่าบอกนะ เอาของกูไปสิเฮ้ยชื่อหายอ่ะอ๋อ พี่กั๊ก
โอ
ก็พอผมเป็นคนห่อเองอ่ะพี่กั๊ก
้ ประเด็นคือมันรู้ด้วยอ่ะ ซื้อมาใช้เองอีดอกเหมือนสังฆทานเลย ไป เฮ้ยเขาตื่นเต้นจริงเขาอยู่อย่างงี้
แม่คะ อ่านลายมือไม่ออก
พี่เซอร์ พี่เซอร์ โอ้ย อะไรอ่ะ
เอากลับบ้านเอากลับบ้าน
เฮ้ยเทียนหอมเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้ยขอดมหน่อย อุ้ยเหมือนกะทิเลย กะทิเอ้ย
บอร์ดเกม อันนี้บอร์ดเกมแน่นอน
เปิดเลย เอ๊ เตอร์แน่
บอร์ดเกม อุ้ยแต่600 บาทเลยนะเธอ ตาคุณกะทิอาลิอาลิอาลิ
โอ้ยไม่ทันด้วยกันอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
อะไร
หมวก
โอ้ย
ได้เวอร์ได้เวอร์
อาตาน้องเนย
พี่ป๊อป
ไม่มึง replay ไปใหม่เสียงเนาะพี่ป๊อป
พี่ป๊อป
จะได้ผ้าเช็ดตัวอีกหรือเปล่า ไม่น่าเชื่อ
เครื่องทำน้ำหอมไอ้น้ำ
เอ้ย
พี่ไบร์ท
เอ้ย มาเอ้ยไอ้เหี้ยกล่องโคตรฟุ้งฟิงเลยอ่ะ
เฮ้ย
กุญแจรถ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วที่เหลือกระดาษ
เอามาตาคุณไบร์ท
ครับน้องโฟน
น้องโฟน
อะไรอ่ะ
หุย
หมวก
ของดีอีกแล้วอ่ะ โอ้ เหมาะอาต่อไปเอาเป็นใครดีวะซันเดย์ไม่ได้ป่ะพี่บิ๊ก and พี่อองฟอง โอ้
ช่วย
อุ้ย อุ้ยดูดีอ่ะ
ได้แล้วพี่บิ๊กได้
พี่อาลีอะไรอ่ะ เออ มันเลิศอยู่นะ ซันเดย์ ฉีกเลย เอามา โอ้สตาร์บัคด้วยเหรออุ้ย อุ้ย ดีมากอ่ะไหนเหลือใครเหลือใครเออใช่บัคไปแลกกันไปค่ะแลกกันค่ะ แกะพร้อมกันไปเลย โอ้ อุ้ยน่ารัก โอเคนี่ก็จบไปแล้วกับการจับฉลากจ้า ขอให้ใคร เจ๊เจ้ แหวนเหรออะไรอ่ะอุ้ยต้มหมูเหรอ ต้มหมูคริสต์มาส เอ้ ขอบคุณค่ะ
Apple Watch แน่นอน
ปากกา iPad
spoil ซะไอ้เหี้ย
Apple Watch เหรอ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
ยังไม่เจอ
ยังอีก
เย้ โอเคอ้าวปรบมือ
เอ้ย ไม่เอา อี ดูพ่อกู ดูพ่อกูด้วย ตอนจับฉลากไม่มายืนดูนะหอมเลยหอมเลย
ใครของใครอ่ะใครของใครอ่ะ
ใครหอมใครใครหอมใครอี
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
Oh my God.
君の虜になってしまえばきっと。
แหมเขินเขินเขินจบเขินดิ จะอ้วกแล้วทุกคนเล่นบอร์ดเกมเหอะแยกกันเลย